คลิปแรนดอมคลิปนี้จะพูดถึงในเรื่องของหัวข้อ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณปรารถนาในปี 2567 แต่ละท่านแต่ละคนปรารถนาแตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นถ้าใครจะฟังคำทำนาย ให้ตั้งจิตดีๆ มีสมาธิ แล้วนึกถึงสิ่งที่ตัวเองปรารถนาอยู่ในใจค่ะ อาจารย์เริ่มสับไพ่เลยนะ และจะเลือกไพ่เลยแบบสดๆเลยนะคะ ไพ่ใบแรก คนที่เข้ามาเจอทุกคนข้อแรกเลยคือการมีเงินเยอะๆ อยากได้เงินเยอะๆ อยากหาเงินได้เยอะ อยากมีเงินเก็บ อยากเงินเหลือเฟือ ไม่ว่าจะอยากได้จากทางไหนอะไรยังไงก็ตาม บางคนก็อยากได้จากธุรกิจ บางคนอยากได้จากงานที่ตัวเองทำเสริม อยากได้จากโชคลาภ อยากได้จากคนอุปถัมภ์ค้ำจุนดูแลหรืออื่นๆ แต่อาจารย์ต้องบอกแบบนี้เลยว่า ปี 2567 อะไรก็ตามที่คุณนึกในใจเนาะ รวมไปถึงเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ การเรียน การสอบ การทำธุรกิจ การสร้างบ้าน การซื้อรถ การได้เงินก้อน การรอโชคลาภ การรอคนอุปถัมภ์ และอื่นๆ ตอนที่คุณนึกถึงไพ่ในใจอะเนาะ ที่อาจารย์สับไพ่อะนะคะ ทุกคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ คุณจะอยู่ในรูปแบบที่คุณประสบความสำเร็จได้ในปี 2567 กับสิ่งนั้นๆที่คุณปรารถนา ใครคิดอะไรอยู่ อาจารย์ขออวยพรให้สำเร็จและราบรื่น หมั่นปล่อยปลาหน้าเขียงให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ ทุกอย่างในชีวิตที่คุณปรารถนาจะราบรื่นง่ายดายหรือเร็วนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ท่านที่มาเจอคลิปนี้เม้นคำว่า สมปรารถนาในปี 2567 สวัสดีค่ะ